อ่าสวัสดีครับนักศึกษาครับเรามาต่อกันนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยจะพูดถึงฟังก์ชันพิเศษของ Python นะฟังก์ชันนี้พิเศษมากเลยชื่อฟังก์ชัน input นะครับนักศึกษาครับฟังก์ชัน input เนี่ย พิเศษยังไงเดี๋ยวมาลองดูอ่านะครับมันไม่ทำอะไรเนี่ย มันไม่เหมือนฟังก์ชันอื่นเลยนะฟังก์ชันเนี้ยฟังก์ชัน input เนี่ยมัน คือยังไงเดียวฟังก์ชัน print เอาไว้แสดงผลออกมาทางหน้าจอใช่ไหมครับแต่ฟังก์ชัน input เอาไว้รับข้อมูลผ่านแป้นพิมพ์คือฟังก์ชัน print เนี่ยมันจะทำงานเกี่ยวกับข้อความที่อยู่บนหน้าจอครับ ข้อความที่อยู่บนหน้าจอทั้งหมดเนี่ยเวลามันต้องการให้อะไรมันขึ้นหน้าจอเนี่ยต้องใช้ฟังก์ชัน print ตลอดเลยมันถึงจะโผล่บนหน้าจอนะแต่เมื่อเราต้องการรับข้อมูลจากแป้นพิมพ์ตรงนี้มันต้องใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า input ครับ input มันเป็นยังไงรับข้อมูลจากแป้นพิมพ์เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับมาลองดูกัน ลองซิอ่าตอนนี้ผมอยู่ที่พร้อมแล้วฟังก์ชัน input ผมบอกว่า input type anything นะครับ input type anything input type anything เราเรือไม่ต้องสนใจนะครับอันนั้นผมลบไปละ enter ปุ๊บสังเกตไหมครับว่า พอผมพิมพ์ว่า input type anything ปุ๊บคำว่า type anything ตรงนี้มันปรากฏข้อความลงบนนี้พร้อมกับมี cursor กระพริบอยู่ ปกติแล้วนักศึกษาเวลาพิมพ์อะไรก็ตามลงไปในหน้าจอเนี่ยคำสั่ง Python เนี่ยมันจะต้องขึ้น เครื่องหมาย prompt ทันทีเลยใช่ไหมแล้วมี cursor กระพริบถูกไหมแต่ครั้งนี้มันไม่มีเครื่องหมาย prompt ขึ้นนะมันมีข้อความแล้วมันก็มี cursor กระพริบแบบนี้นะครับแบบนี้แสดงว่ามันมันเป็นคำสั่งที่รอให้เราเนี่ยใส่ข้อความเข้าไปในหน้าจอครับสมมติผมพิมพ์ว่า hello อย่างเงี้ยครับปึ๊บ อ่าเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับกลับเข้ามาที่ prompt ของ Python ต่อเหมือนเดิมแสดงว่าจบคำสั่ง input เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับมีคำว่าสังเกตไหมมี single quote แล้วก็มีคำว่า yo เกิดขึ้นเป็นซึ่งเป็นข้อความที่ผมพิมพ์เข้าไปไงแล้วมันก็ขึ้นมาบนนี้นะครับนี่คือนี่คือการใช้คำสั่ง input คำสั่ง input ก็คือมันมันจะมันจะเอาข้อความที่เราใส่เข้าไปใน input อะใน argument มันนะนะแล้วก็เอามาโชว์บนหน้าจอพร้อมกับโชว์ cursor กระพริบ โชว์ cursor กระพริบเมื่อเราพิมพ์มาแล้วข้อความเข้าไปแล้วกด enter ปุ๊บมันจะรับมันจะจำข้อมูลที่เราพิมพ์เข้าไปแล้วก็เอากลับเข้าไปในโปรแกรม Python ให้เรานะครับเอากลับเข้าไปในโปรแกรม Python ให้เราแบบนี้นะครับนี่คือคำสั่ง input print เอาไว้แสดงผลออกหน้าจอแต่ input เอาไว้รับข้อมูลจากแป้นพิมพ์นะครับ สังเกตดีๆนะครับเวลาใช้ input นะครับ เนี่ยเริ่มต้นพอเราพิมพ์ input ปุ๊บ มันจะแสดงข้อความคำว่า type anything พร้อมกับมี cursor ตรงนี้กระพริบถูกไหมนะครับแล้วเราก็จะเริ่มพิมพ์ข้อมูลเข้ามาพิมพ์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 พร้อมกับกดปุ่ม enter เมื่อเราพิมพ์ข้อมูลเสร็จปุ๊บเรากดปุ่ม enter มันก็จะเอาข้อมูลที่เราพิมพ์เข้าไปส่งกลับไปที่คำสั่ง input เพื่อเอาผลลัพธ์กลับเข้าสู่โปรแกรม Python ต่อไปไงครับ อย่างนี้นะครับ โดยคำสั่ง input เนี่ยเมื่อผลลัพธ์กลับเข้าสู่ Python เนี่ยมันจะคืนค่าเป็นประชนิด string นะครับมันจะคืนค่าเป็นข้อมูลชนิด string ข้อมูลชนิด string เป็นข้อมูลที่เอาไปคำนวณทางคณิตศาสตร์ไม่ได้ เพราะอะไรทำไมผลลัพธ์ต้อง return เป็นข้อมูลชนิด string ลองดูไหมครับว่ามันจะเป็นยังไงสมมติผมพิมพ์คำว่า input type anything ปุ๊บผมพิมพ์เลขหนึ่งได้เลขหนึ่งถูกไหม ได้เลขหนึ่ง ทีนี้ผมพิมพ์ D D D ได้แหละได้ D D D นักศึกษา D D D มันเอาไปคำนวณได้ไหมไม่ได้ถูกไหมเพราะการคำสั่ง input เนี่ยมันพิมพ์อะไรก็ได้นี่คุณจะพิมพ์เลขพิมพ์ข้อความพิมพ์ตัวหนังสือพิมพ์อักขระได้หมดเลยไงเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้จากคำสั่ง input จึงเป็นข้อความเท่านั้นเพราะมันไม่รู้หรอกว่าจะเป็นเลขหรือเป็นข้อความหรือเป็นอักขระ อย่างนี้นะคะมันเลยเป็นมันผลลัพธ์ที่ได้จากคำสั่ง input มันเลยเป็นคืนค่าเป็นข้อความเป็น string เท่านั้นนะครับอันนี้สำคัญนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นลองมารีวิวการใช้คำสั่ง input อีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่ง เมื่อเราพิมพ์คำสั่ง input ลงไปแล้วสั่งให้มันคำสั่ง input นั้นทำงานมันจะแสดง argument ข้อความที่อยู่ใน argument ลงบนหน้าจอพร้อมกับมี cursor กระพริบตรงนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเมื่อเราพิมพ์ข้อมูลลงไป cursor มันก็จะเลื่อนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้นะครับพอเรากด enter เมื่อไหร่ผลลัพธ์ที่ได้ที่เราพิมพ์เข้าไปมันก็จะส่งกลับไปที่คำสั่ง input แล้วก็คืนค่ากลับมาในขั้นตอนที่สามเป็นข้อความนะครับเป็นข้อความ แล้วยังไงต่อล่ะแล้ว input ทำอะไรได้ล่ะเอาทำแบบนี้ครับทำแบบนี้ครับ เช่นเราบอกว่า input type number มันก็ได้ข้อความ number ใช่ไหมเราพิมพ์เลขสิบเข้าไป ได้มันจะได้มันจะได้ข้อความเป็น string ไม่ใช่ตัวเลขสิบนะมันจะได้ข้อความเป็น string ไม่ใช่ตัวเลขสิบนะย้ำไม่ใช่ตัวเลขสิบนะ input เพราะฉะนั้นเราแล้วเราทำไงต่อล่ะ สมมติอ่ะเราบอกว่าเปอร์เซ็นต์เท่ากับ number หารด้วยร้อย เออเลยเห็นไหมพอมันบอกว่าเนี่ย พอมันอ๋อผมพิมพ์ผิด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  ผมยังไม่ได้ใส่ ฟังก์ชันนี้มันต้องอย่างนี้นะต้องพิมพ์อย่างนี้นะครับต้องพิมพ์อย่างนี้นะเอาใหม่นะครับผมต้องบอกว่า number เท่ากับ input type number enter ปุ๊บแล้วผมบอกว่า save ปุ๊บเห็นไหมครับ save ปุ๊บแล้วผมบอกว่าลองดูที่เปอร์เซ็นต์คำนวณดูซิว่าเอา number ที่ได้ input เมื่อกี้หารร้อยดูซิมันจะบอก error นี่เฮ้ยมันเป็นข้อความนะครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่ int นะมันมันอย่างเงี้ยมันมันมันบองมาบวกกันไม่ได้เอามาหารกันไม่ได้นะผิด นะครับนี่จะ error ทันทีเลยเห็นไหมมัน error ทันทีอย่างนี้เลยนะครับไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วทำไงถึงจะได้อะ ทำไงถึงจะได้อะ ทำนี้ครับนักศึกษาเห็นไหมตรงนี้ได้ไหมบรรทัดนี้บรรทัดนี้ไม่ได้บรรทัดนี้ได้ไหมบรรทัดนี้ ได้ได้เพราะอะไรนี่ไงครับ เราใช้คำสั่งเราใช้ฟังก์ชัน int เปลี่ยน number ให้กลายเป็นเลขจำนวนเต็มเราเมื่อกลายเป็นเลขจำนวนเต็มแล้วมันก็จะเอาไปหารกับหนึ่งร้อยได้เห็นไหมลองดูไหม ได้ไหมเปอร์เซ็นต์เท่ากับ int number หารด้วยหนึ่งร้อยเห็นไหมครับผ่านแล้วนะครับ print เปอร์เซ็นต์ออกมาดูซิ ให้ ศูนย์จุดหนึ่ง ถูกไหมเพราะสิบหารหนึ่งร้อยได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ถูกไหมถูกนะครับนะอย่างนี้ได้ไหมเปอร์เซ็นต์เท่ากับ float number ได้ครับทำไมจะไม่ได้นะครับได้เห็นไหมครับ print เปอร์เซ็นต์ ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง เห็นไหมได้เห็นไหมครับได้ เห็นไหมครับตรงนี้ คำเราก็เอา number เนี่ยตัวแปร number เนี่ยเอามาเปลี่ยนให้กลายเป็นเลขจำนวนจริงซะโดยการใช้ฟังก์ชัน float แบบนี้มันก็จะเปลี่ยนจากเลขสิบให้กลายเป็น ให้กลายเป็น สิบจุดศูนย์ ซึ่งเป็นเลขจำนวนจริงเลขจำนวนจริงหารด้วยหนึ่งร้อยหารกันได้นี่เพราะฉะนั้นมันก็จะคำนวณได้ผ่านนะครับบรรทัดนี้ก็จะผ่านอย่างนี้ นะครับนักศึกษาครับเพราะฉะนั้นในการในการใช้คำสั่ง input อย่างเดียวเนี่ยไม่ได้เพราะอะไรมันได้ข้อความเอามันเอามาประมวลผลบวกลบคูณหารไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อคุณรับข้อมูลจากคำสั่ง input ออกมาแล้วคุณต้องใช้ฟังก์ชัน int int float พวกนี้เปลี่ยนจากข้อมูลที่เป็นข้อความก่อนให้กลายเป็นเลขจำนวนจริงและจำนวนเต็มก่อนให้เรียบร้อยถึงจะเอาไปคำนวณได้ นะครับโอเคไหมนะครับ สำคัญนะเรื่องนี้สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเวลาเราใช้คำสั่ง input อย่างนี้เรามักจะมีบรรทัดนี้เรามักจะมีตรงนี้ตามมาด้วยเสมอนะครับเพราะมีการเปลี่ยนชนิดข้อมูลด้วยนะครับเสมอ นะครับตรงนี้ ตัวอย่างการใช้ input แปลงอย่างนี้นะครับอย่างนี้ได้ไหมบรรทัดนี้อย่างนี้ได้นะครับอย่างนี้ได้เพราะอะไรเพราะว่าเวลา เราสั่งคำสั่ง input เสร็จเราก็เข้าคำสั่ง float ทันทีเลยมันเหมือนกับได้รับคำสั่ง input ออกมาข้อมูลจาก input ออกมาปุ๊บเป็นข้อความข้อความเข้าสู่ เข้าสู่ฟังก์ชัน float เพื่อแปลงให้กลายเป็นจำนวนจริงไปเลยอย่างนี้นะครับ จริงๆโค้ดตรงนี้มันก็ดูกระชับดีนะมันก็ดูกระชับดูดีกว่านะครับแต่นักศึกษาครับจริงๆบรรทัดนี้มันเหมือนมันมีสองคำสั่งไง มันเหมือนมันมีสองคำสั่งไง นึกออกไหมมันเหมือนมันมีสองคำสั่งไงเหมือนมีสองคำสั่งก็คือ เอาสองอันนี้รวบเขียนอยู่ในบรรทัดเดียวเลย รวบบรรทัดเดียวเลยเป็นไง นะครับดูดีๆนะเหมือนมีสองคำสั่งนะเดี๋ยวผมทำให้ดู number number เท่ากับ float นี่ครับ input type number เออปุ๊บเห็นไหมครับผมพิมพ์เลขสิบเข้าไปปุ๊บตอนนี้ number number เป็น จำนวนจริงเห็นไหมเพราะมันผ่านฟังก์ชัน float มาแล้วนี่นี่ไงมันผ่านมาแล้วเห็นไหมครับผ่านมาแล้วได้มาจาก input ได้เป็นข้อความพอเข้าฟังก์ชัน float ได้เป็นจำนวนจริงเพราะฉะนั้นเลข number จึงกลายเป็นจำนวนจริงในเมื่อมันเป็นจำนวนจริงแล้วก็สามารถเปอร์เซ็นต์เราก็สามารถมาคำนวณได้เลยไง เท่ากับ number หารหนึ่งร้อยเห็นไหมครับเราก็ print B A R C E N T เห็นไหมครับได้ไม่ยากเลยไม่ไม่เห็นยากเลยนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ นะครับ นี่คือการใช้คำสั่ง input นะครับนักศึกษาครับต่อไปนี้ผมจะมีแบบฝึกหัดตัวอย่างให้คุณไปทำนะครับแค่ขอขอให้คุณทำตามแบบฝึกหัดที่ผม กำหนดให้นะครับให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งมานะครับเพื่อจะได้เข้าใจการใช้งานคำสั่ง input การใช้งานฟังก์ชันในการแปลงข้อมูลให้มากขึ้นการใช้งาน interactive mode การใช้งาน script mode ให้มากขึ้นนะครับนักศึกษาครับนักศึกษาจำเป็นต้องทำด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับของแบบนี้ดูอย่างเดียวไม่ได้มันต้องทำด้วยนะครับสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ามือคลำสิบมือคลำไม่เท่ามือขยำสิบมือขยำก็ไม่เท่ามือขยี้นะแต่สำคัญตรงนี้นะเพราะฉะนั้นขอให้สายทำด้วยตัวเองเท่านั้นมันไม่ได้ยากเกินความสามารถนะครับนักศึกษาครับคณิตศาสตร์ที่ผมเอามาใช้ในวิชาเขียนโปรแกรมนี้มันก็มีแค่บวกลบคูณหารเลขง่ายๆเลขหนึ่งหารร้อยหารสิบอะไรแบบนี้ซึ่งมันเป็นตัวเลขเด็กประถมนะใครบอกว่ามันยากกลับไปดูคณิตศาสตร์เด็กประถมมันก็คืออันเดียวกันนี่เองนะครับมันไม่ได้ยากอะไรเลยการเขียนโปรแกรมผมเชื่อได้เลยว่าไม่มีใครเคยเรียนเขียนโปรแกรมมาก่อนทุกคนเริ่มเขียนโปรแกรมพร้อมกันเริ่มเรียนพร้อมกัน นะครับ เริ่มเรียนพร้อมกันไม่เกี่ยวว่าคุณจะมีพื้นฐานอะไรมาคุณต้องเริ่มใหม่ทุกคนนะครับขอให้เริ่มซะขอให้ทดลองขอให้ฝึกซะนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับขอฝากนักศึกษาทุกคนนะครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ